รวม 14 พิกัดหน้าร้าน QUALY ช็อปทันใจก่อนสิ้นปี จะมีที่ไหนกันบ้างนะ ที่แรก
Qualy Design Space โชว์รูม QUALY
ที่มีของรักโลกให้เลือกเยอะสุด โซนต่อไปโซนสยาม
กับห้างเกสรอมรินทร์
ช็อปได้ที่ชั้น 3
โซนดิเออร์เบิร์นเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 4 ใกล้ร้านมูจิ และชั้น 7 แผนก Home and Living
เดินอีกนิดก็ถึงสยามพารากอน สาขาเปิดใหม่
จะอยู่โซน Nextopia ชั้น 5 และเซ็นทรัลชิดลม ชั้น 4 แผนก Home and Living
ถัดออกมาจะเป็นโซน 3 ย่าน
มาช็อปได้ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ชั้น 3 North Zone ร้าน Medium and More
และโซนพระราม 4
ที่วันแบงคอก ร้านสารพัดไทย ชั้น 3 โซนพาเลท
หรือถ้าใครอยู่ฝั่งธนบุรี
ก็จะมีไอคอนสยาม
ชั้น 5 ร้านอีโคโทเปีย และโซนบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกต
ชั้น G
แผนก Home and Living ถัดออกมาจะเป็นโซนลาดพร้าว
กับเซ็นทรัลลาดพร้าว
ช็อปได้ที่ชั้น 5 แผนก Home and Living ข้ามฝั่งไปที่โซนบางนากันบ้าง
กับสมาการ์เด้นโซนไลฟ์สไตล์ฮอลล์ไบเทคบุรีบางนา
ส่วนโซนปริมณฑล
มาช็อปได้ที่ DTGO Campus
สมุทรปราการ และโซนรามอินทรากับ SCG Home Experience
CDC รามอินทราแค่นี้ก็ช็อปทันใจไม่ต้องรอแล้ว
และอย่าลืมกดเซฟเก็บไว้ด้วยล่ะ